เรื่องใส่ชีวิตร่วมกันมาเรียกว่าบ่เคยฮ้องเพลงแบบ บ่เคยฮ้องเพลงประกบพี่เป่าเลยนะ อันนี้เป็นเทื่อแรกเลย
เบื้องหลัง
เทื่อแรกตั้งแต่เฮาแยกย้ายกันไปเติบโต ตั้งแต่เอื้อยเป็นสาวใหญ่จนเป็นสาวน้อย จนตั้งแต่เป็นสาวใหญ่เป็นสาวน้อย เอาเมียเด็กพี่น้องทางบ้านไปสอน ขอบคุณครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หมอลำเป่ารัศมีมณีนพกับบอยศิริชัย มาดามแพงก็มาถึงแล้วนะคะ กับพระเอกท็อปธนชัย เบื้องหลังนะคะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง อีหยังค่ะ อีหยัง อีหยังนี่ พี่ ว่ามันจะมาเขียนซีนเพลง อ่านบทนะครับ วันนี้รำเป็นอะไรครับ
เป็นผู้ช่วยคุณหลวงครับ
ว่าแม่มันนี่ พระเอกอาร์ตอนันต์ชัยรำเป็นตัวหลักนี่ ตัวหลักหรือตัวเดิน
หลวงครับ หลวง
อ๋อ ครับหลวง อ๋อ โอ้ย มันมีหลวงพ่อ คุณหลวง เบื้องหลังนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกกินติแม่
จ้า อันละ 5 บาท
เอา โอ้ย ว่ามันสิให้กินฟรี
กล่องละ 20 บาท
5 บาทบ่ ไปจองไว้ 20 บาทเด้อ ของหวานน่ะเคยเฮ็ดบ่ ยัดใส่บ่ ห่อหมกบ่ บัดนี้ไปต้มบ่ อ๋อ บ่มีใบตอง ก็เลยสิต้ม โอเค จองไว้ 100 100 เลยบ่ เออ 100 เด้อ ห้ากล่อง กล่องละ 20 อันบ่ จองไว้ 100 สิได้กินขนมหวานฝีมือแม่ยายแตนแล้ว บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง อันนั้นท่านนั้นก็เป็นเบื้องหลังการซ้อมนะคะ กำลังซ้อมช่วงเมดเล่ หัวหน้าบอยศิริชัย แล้วก็นางเอกสาวเป่ารัศมีมณีนพ ตัวมัมตัวแม่ตัวให้นมบุตรนะครับ ปะทะกันแล้วมื้อแลง พี่น้องสามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มปิดเพื่อที่จะเอามาม่วนนำกันนะคะ แล้วเจอกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อ